สวัสดีครับ
ผมเด็กชายณัฐพงศ์ ดารากร ณ อยุธยา เลขที่ 3 ครับ
ผมเด็กชายนพพร สุขเจริญพร เลขที่ 7 ครับ
ผมเด็กชายเสฏฐวุฒิ คำวงศ์เลขที่ 14 ครับ กลุ่มผมวันนี้จะมานำเสนอการแก้โจทย์ปัญหาการแปรผันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาคณิตศาสตร์ค 22202 ครับ อาจารย์ประจำวิชาคืออาจารย์อุไรวรรณ กล้าผจัญครับ เรามาเริ่มโจทย์ข้อแรกกันเลย
ครับ โจทย์ข้อแรกนะครับ ค่าของอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสแปรผันตรงกับค่าอุณหภูมิในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์ลบด้วย 32 เมื่อค่าของอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสนั้นเป็น 30 เท่าของอุณหภูมิในนั้นหน่วยองศาฟาเรนไฮต์จะเป็น 86 จงตอบคำถามต่อไปนี้ กำหนดตัวแปรนะครับ องศาเซลเซียสเท่ากับ C ส่วนองศาฟาเรนไฮต์เท่ากับ F ข้อ 1 ความสัมพันธ์ C แปรผันตรงกับ F ลบ 32 C เท่ากับ K แล้วก็คูณ F ลบ 32 30 เท่ากับ K แล้วก็ 86 ลบ 32 แล้วก็ 30 เท่ากับ K คูณ 54 แล้วก็กลายเป็น 30 ส่วน 54 เท่ากับ K นะครับ ก็ได้เอา 30 กับ 54 ไปตัดกันก็เหลือแค่5ส่วน9 5ส่วน9เท่ากับ K ครับ แล้ว ข้อ 2 นะครับ อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียสจะเท่ากับกี่องศาฟาเรนไฮต์ แก้สมการข้อ 2 นะครับ 0 เท่ากับ5ส่วน9นะครับ ก็คือ F ลบ 32 9 แล้วก็กลายเป็นเอา 2 อันนี้มาสลับกันก็กลายเป็น9ส่วน5เท่ากับ F ลบ 32 9ส่วน5เอาไปบวก 32 ก็เท่ากับ F 9ส่วนก็กลายเป็น9ส่วน3บวก160ส่วน5ครับ เท่ากับ F นะครับ แล้วก็ได้169ส่วน5เท่ากับ F แล้วเอามา หารกันก็เหลือ 33.8 ครับ
ข้อ 2 การแปรผกผัน 5 ความเข้มเสียง I วัตต์ต่อตารางเมตร แปรผกผันกับกำลังสองของระยะทางที่ผู้ฟังอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียง d เมตร เมื่อสมศรีอยู่ห่างจากเครื่องกระจายเสียงเครื่องเสียงหนึ่งในระยะ 5 เมตร สมศรีวัดความเข้มเสียงได้เป็น 0.032 วัตต์ต่อตารางเมตร จงหาว่า 1. ถ้าสมศรีอยู่ห่างจากเครื่องกระจายเสียงเครื่องเสียงดังกล่าว 12 เมตร จะวัดความเข้มเสียงได้เป็นเท่าใด 2. ถ้าสมศรีวัดความเข้มเสียงได้เป็น 0.2 วัตต์ต่อตารางเมตร ขณะนั้นสมศรีอยู่ห่างจากเครื่องกระจายเสียงเครื่องเสียงดังกล่าวเท่าใด การกำหนดตัวแปร ความเข้มเสียงเท่ากับ I ระยะห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงเท่ากับ d ความสัมพันธ์ I แปรผันกับเศษ1ส่วน d กำลังสอง I เท่ากับเศษ k ส่วน d ยกกำลังสอง 0.032 เท่ากับเศษ k ส่วน 5 ยกกำลังสอง 0.032 คูณ 25 เท่ากับ k ดังนั้น 0.8 เท่ากับ k แก้สมการ ข้อ 1 I เท่ากับเศษ 0.8 ส่วน 12 ยกกำลังสอง I เท่ากับเศษ 0.8 ส่วน 144 I มีค่าประมาณ 0.0056 ข้อ 2 0.2 เท่ากับเศษ 0.8 ส่วน d ยกกำลังสอง d ยกกำลังสองเท่ากับเศษ 0.8 ส่วน 0.2 d ยกกำลังสองเท่ากับ 4 ดังนั้น d เท่ากับ 2
เนื่องความ ข้อ 3 ความหมดเปลืองของถ่านหินของเรือลำหนึ่ง แปรผันเกี่ยวเนื่องกับระยะทางที่เรือแล่นไปกับและกำลังสองของอัตราเร็ว ถ้าระยะทางที่เรือแล่นได้แปรผันเกี่ยวเนื่องกับเวลาที่เรือแล่นและอัตราเร็วของเรือจงแสดงว่าความหมดเปลืองของถ่านหินของเรือลำนี้จะแปรผันเกี่ยวเนื่องกับเวลาในการเดินทางและกำลังสามของอัตราเร็วของเรือ กำหนดตัวแปร ความหมดเปลืองเท่ากับ O ระยะทางเท่ากับ S อัตราเร็วเท่ากับ V เวลาเท่ากับ T K ค่าคงตัว 1 คือ M ค่าคงตัวตัวที่ 2 คือ N ความสัมพันธ์ O แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ S S V ยกกำลังสอง S S แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ VT O O แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ TV ยกกำลังสามแก้สมการ O O เท่ากับ M S V ยกกำลังสอง S เท่ากับ N N T V O O เท่ากับ M N T V V ยกกำลังสองดังนั้น O แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ TV ยกกำลังสามครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ